บิ๊กต่ายสั่งสอบคุณสมบัติปมบิ๊กโจ๊กร้องคัดค้านกรรมการสอบวินัยร้ายแรง บิ๊กต่ายสั่งตรวจสอบคุณสมบัติหลังบิ๊กโจ๊กร้องคัดค้านกรรมการสอบวินัยร้ายแรงอ้างเป็นคู่ขัดแย้งเก้าในสิบสี่นายเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย หก พฤษภาคม หกหก ที่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือบิ๊กต่ายในฐานะรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลัยสักการะอนุสาวรีย์พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์อดีตอธิบดีกรมตำรวจเนื่องในโอกาสวันสถาปนากองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนครบรอบปีที่ เจ็ดสิบเอ็ด โดยมีผู้บังคับบัญชาในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนอดีตผู้บังคับบัญชาข้าราชการตำรวจตระเวนชายแดนและหน่วยงานอื่นๆเข้าร่วมพิธีโดยหลังเสร็จพิธีบิ๊กต่ายเปิดเผยถึงกรณีที่คณะกรรมการสอบสวนข้าราชการตำรวจที่มีพลตำรวจเอกสราวุธการพาณิชย์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะประธานคณะกรรมการสอบสวนที่มีนัดหมายเรียกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊กที่ถูกสั่งให้ออกจากราชการไปก่อนหน้านี้ และพวกรวมห้านายให้เข้ารับทราบข้อหาในวันพรุ่งนี้ว่าการสอบสวนดังกล่าวขึ้นอยู่กับพลตำรวจเอกสาวุธตนเองไม่สามารถเข้าไปก้าวก่ายหรือออกความคิดเห็นได้และไม่ได้มีการรายงานมายังตนเองแต่ในส่วนที่พลตำรวจเอกสุเรศได้ร้องคัดค้านคณะกรรมการชุดนี้จำนวนเก้าคนในสิบสี่คนอ้างว่าเป็นคู่ขัดแย้งกับตนเองเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนั้นพลตำรวจเอกกิตรัตน์บอกว่าทราบเรื่องแล้ว และได้สั่งการให้กองวินัยสำนักงานตำรวจแห่งชาติพิจารณาตรวจสอบว่ากรรมการทั้งเก้าคนที่ถูกร้องเรียนมีคุณสมบัติครบถ้วนหรือไม่หรือขาดคุณสมบัติตามที่กำหนดไว้ในคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.หรือไม่มีส่วนได้ส่วนเสียหรือเป็นคู่ขัดแย้งตามที่ถูกกล่าวหาหรือไม่และกรรมการส่วนที่เหลือจะสามารถดำเนินการสอบสวนต่อไปได้หรือไม่หรือควรจะแต่งตั้งกรรมการเพิ่มเติมหรือไม่เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายโดยขอดูผลการตรวจสอบคุณสมบัติของคณะกรรมการกองวินัยก่อนซึ่งก็ไม่ได้มีการกำหนดกรอบเวลา แต่ผลการตรวจสอบกรรมการจะต้องแล้วเสร็จก่อนผลการสอบสวนวินัยร้ายแรงของพลตำรวจเอกสุเรศและพวก พระวิรชัยเตือนสติบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อไม่โลภโกรธหลงในตำแหน่งเปิดใจครั้งแรกพระวิรชัยทรงเมตตาอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเผยละแล้วซึ่งกิเลสปล่อยวางเตือนสติบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อต้องไม่โลภโกรธหลงในตำแหน่ง สองพฤษภาคมหกสิบเจ็ดที่ธรรมสถานมูลนิธิพุทธมหามูตอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพระวิรชัยเมตตาธีโรหรือพลตำรวจเอกวิรชัยทรงเมตตาอดีต รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดใจกับผู้สื่อข่าวเป็นครั้งแรกหลังเกษียณอายุราชการ และเข้าสู่ร่มกาสาวพัสเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระวิรชัยบอกว่าหลังเกษียณอายุราชการจึงตัดสินใจอุปสมบททันทีในวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบันก็ สิบเก้า เดือนเศษเจตนารมณ์ตั้งแต่บวชวันแรกคิดเอาไว้จะบวชเพียงหนึ่งเดือนแต่เมื่อได้ปฏิบัติธรรมไปแล้วรู้สึกชอบ และเข้าถึงธรรมตอนนี้ยังมีความสุขในการปฏิบัติธรรมอยู่ยังไม่คิดที่จะสึกแต่อย่างใดเป็นไปได้ที่อาจบวชตลอดชีวิตพระวิรชัยยังกล่าวถึงสถานการณ์ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่กำลังเกิดความขัดแย้งกันอย่างหนักในเวลานี้ว่าอยากให้ทั้งสองฝ่ายมีความเมตตาซึ่งกันและกันให้อภัยทุกอย่าง จะจบได้ด้วยดีมีเมตตาธรรมต่อกันเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งกับทั้งสองฝ่ายทุกคนก็เอาใจช่วยอยากให้ทุกอย่างจบลงได้ด้วยดีไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อยากให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขผู้สื่อข่าวถามว่าเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเจอมรสุมต่างๆทั้งการถูกร้องเรียนวินัยร้ายแรงการมีปัญหากับผู้บังคับบัญชายังรู้สึกถึงเรื่องเก่าๆหรือไม่พระวิรชัยบอกว่าตอนนี้ลืมไปหมดแล้วไม่โกรธไม่เกลียดใครทั้งสิ้นไม่อาฆาตอโหสิกรรมให้ทุกอย่างบนโลกอย่างไรก็ตามยอมรับว่าช่วงที่เป็นตำรวจอยู่ท่ามกลางกิเลสตนเองก็มีกิเลส มีความโลภโกรธ และหลงตัณหาต่างๆมองหาความสำเร็จ แม้ได้มาแต่สุดท้ายก็เสียไปเมื่อไม่ได้ดั้งใจทุกอย่างก็กลับกลายเป็นทุกข์ได้ลาภยศตำแหน่งมาสุดท้ายก็ต้องคืนไปจนหมดตอนนี้ผ่านจุดนั้นมาแล้วที่เคยฟ้องร้องเป็นคดีความกับใครก็ถอนฟ้องพร้อมอโหสิกรรมไปทั้งหมดแล้วมีบางคนชดใช้กรรมไปแล้วด้วยผู้สื่อข่าวถามว่าส่วนตัวพระวีรชัยก็สนิทกับทั้งบิ๊กต่อและบิ๊กโจ๊กหลังทั้งคู่มีปัญหากันได้มีการพูดคุยกับสองนายตำรวจหรือไม่พระวิรชัยบอกว่าตั้งแต่บวชมาก็ตัดขาดทางโลกทั้งสองท่านอก็ไม่เคยมาโทรมาปรึกษาหรือพูดคุยใดๆและตั้งแต่บวชมาได้เจอทั้งสองท่านเพียงหนึ่งครั้งในงานพุทธาภิเษกแห่งหนึ่ง แต่ไม่ได้คุยอะไรเป็นการส่วนตัวแต่จากการที่รู้จักมานานก็รู้ว่าทั้งสองท่านเป็นตำรวจมีบุญมีธรรมเป็นคนดี และอยากให้ทั้งสองท่านใช้หลักธรรมที่เรียกว่าตำรวจอริยะหัวใจพระโพธิสัตว์คือต้องเป็นตำรวจที่ไม่โลภไม่อยากมีอยากเป็นอยากได้ตำแหน่งทุกอย่างคือความทุกข์สำหรับพระวิรชัยเมตตาธีโรหรือพลตำรวจเอกดอกเตอร์วิรชัยทรงเมตตาอดีต รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเคยถูกร้องเรียนวินัยร้ายแรงกรณีคลิปเสียงพูดคุยกับนายพลตำรวจนายหนึ่งทำให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในห้วงเวลานั้นเซ็นคำสั่งย้าย และมีคำสั่งให้พ้นจากตำแหน่งรองผบ.ตำรวจเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ได้กลับเข้าสู่ตำแหน่งรองผบ.ตำรวจจนเกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า